อุ้ยตกใจเหมือนอุ้ยหนูไง โอ้โห นี่ครับผมบักใหญ่ยักษ์ เรียบสวัสดีครับพี่น้องครับ อุ้ย ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม พาพี่น้องมาดักหนู หมายนี่ครับที่ผมเคยเอากลับมาใส่แล้วก็ เหยื่อข้าวเหมามาใส่อันบ่เข่าครับมึง อย่างงาม นี่ห้อยผมมาใส่ ให้มันมากินตัวนี้ จัดการเลยครับบ่วง นี่ ห้อยมันออกมันเข่าอยู่นี่ หามันเที่ยวอยู่ครับ ไม่ เสียงรถเกี่ยวเข่านะครับ ดังครับทงอยู่ตอนนี้ ไปเดี๋ยวขอใส่ก่อนพี่น้อง ไม้ดีครับ ใส่ไปแล้ว10หลังครับผม หาหม่องใส่อีก บ่เลียนออกมาทางนี้ มีห้อยเลย เอา แต่จะฟังผุนละครับว่าย่างกลับไปดอกย่างยาก ลายไม้ครับ ไม้หนึ่งบางตัวใหญ่ๆเฮาล่ะ เดี๋ยวจะไปลุ้นกันมึง ไม้นี่อยู่ไกลเลยครับนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อเช้าครับผม มัน ทายยากครับมันเปียก10หลังครับผมไม้นี่ เจอกันมื้อเช้า เดี๋ยวพาพี่น้องมายำ ไปครับผม สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องครับไป พาพี่น้องมา ยามบ่วงเฮาครับผม ผู้ใดเปิดเพลงเนาะ มา มิดซีรีส์จ้ะ โอ้ยผ่านอยู่พี่น้องครับมึง บ่ถือครับ ไปไหม หรือเมืองหลังนี้ตอนนี้ หลังนี้บ่เป็นหยัง หลักอยู่คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง อู้ยติดหนูน้อยครับผมนี่ ได้ไปเลี้ยงอีกแล้ว โอ้ยหนูอย่างนี้ คือตัวน้อยใช่พี่น้อง เลี้ยงได้บ่นี่กับหมูมัน เฮ้หนึ่งแต้มครับผม โอ้ย หนูหน่อย ลูกมันอีกแล้ว มันมีอย่างครับ ตายซะละพี่น้อง โอ้ย หลอดบ่เนาะ บ่กล้าจับไก่ มันพานครับนี่ ตายก็สิเฮ็ดกินละพี่น้องครับ บ่ถิ่มดอก ใส่ถิ่มไว้นี่ละ หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปหมายที่สองครับ หมายหนูใหญ่เฮา อุ๊ย มาครับผมพี่น้องครับ มาลุยไม้นี่ เดี๋ยวบักใหญ่ไปตัวหนึ่งไม่ท่านได้อีกอยู่ หนูหลาย อยู่นี่ ใส่ไปปากหูบ่ออกเลยครับ อุ้ยมันพานครับผม มันพานครับนี่ ใส่ไปไหม หัวหน้าห้อยมันขุดไม้พี่น้อง ขุดไม้ซุมือ บ่เที่ยวปองนี่แล้วเนี่ย มาเที่ยวปองพี่ ใหญ่มาปักไว้พี่ครับ หมองมันพานไป สามหมายเลยพี่น้องครับใส่ไว้ หมอพานครับ อุ้ยพานอีกแล้วครับแถวนี้ เมืองพี่น้องมันเหยียบบ่วง ต้องถือแล้วจังมือ มันต้องฟุก จังมือหนึ่งละ <coughs> ขออภัยครับผม มันต้องมีมือของเฮาจากมือหนึ่ง จักว่ามือใด <laughs> โอ้ สิได้เฮ็ดมาเพิ่มอีกอยู่ครับ บ่วงนี่ ไปครับ บ่ถืก ย้ายมาใส่ใหม่ก่อน อึบ เป็นตาถืกกับบ่ถืก หมายที่สาม ใส่ไว้หลายหม่องครับพี่น้อง นี่มาใส่สองมื้อแล้วล่ะครับ บ่ได้ถ่ายเบิ่งมันบ่ถืก หมายนี่ หมายดีดีครับ แต่ละบ่วงเฮา อุ้ย ผ่านครับพี่น้อง ผ่านครับผม บ่ถืกครับ ผ่าน ใส่ไว้ อะไร อุ้ย ตกใจหมด อุ้ย หนูใหญ่ โอ้โห นี่ครับผม บักใหญ่ยักษ์ เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห ตกใจหมดพี่น้องครับ เหยียบมันมาเมืองติ <laughs> เมืองเอาโลดครับผม ใหญ่บ่ใหญ่อะ ขนแดงจึ่งขึ่งวะ โอ้โห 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 พี่น้องครับ โอ้โห ไม่ มันผ่านบ่วงเบิดพี่ โอ้โห อ้วนคักอ้วนแน่ โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องครับ ตกใจเหมือนครับ ย่างมา เดี๋ยวย่างเบิ่งบ่วงเขาก่อน ที่ถืกตัวเดียวนี่แหละครับ เอา หลังอยู่นี่หายไปไสครับ หลังหนึ่งผมใส่ไว้นี่ บ่เห็นครับผม โอ้โหโหโอ้โหโห บักใหญ่แต่ว่าหายหลังหนึ่งครับผม นี่ผมใส่ไว้นี่ ทางมันเรียนมานี่ครับนี่ จากหูนี่เขาหูนี่หายครับ โอ้เดี๋ยวมือแรงมาเห็ดบ่วงไหม บ่ถือก แต่ว่าหายหลังหนึ่งครับ โอ้โหพี่น้องครับ มึงเอาโลดครับผมมึง ใหญ่บ่ใหญ่มึงเอาโลดครับหนักอึ้งตึงครับ โหโหโห ไปไปไป อุ้ย ผมใหญ่ยักษ์ครับหนักอึ้งตึง เอาขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง อุ้ยตัวหนึ่งอยู่หน้ารถบัดใด เดี๋ยวสรุปผลงานก่อน <laughs> เดี๋ยวไปแบบเป็นๆได้บ่นี่ คนละใส่เลยกับตัวนั้น ตกใจเหมือนครับตอน เห็นมันถือกไปพี่น้องครับ สลบแล้วตอนนี้ ว่าสลบตาย ตายเรียบร้อย แต่ว่าบักใหญ่เฮานี่ตี สุดยอดครับผม บอกแล้วอย่ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้ จับได้อยู่หรอวะ พี่น้องครับ ใหญ่หักใหญ่เนี่ย ฮ่า สุดยอดครับผม โอ้ยหวานแมว ตกใจ แต่ว่าหน่อยก็ตอนนั้นอยู่บ่ถึง8 ขีดดอกหนูแม่ทำตัวนี้ เอา ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม นางอิงตึงครับ สวย สวย